สวัสดีครับชาวหาดใหญ่ครับผมแอดมินโจ้กลุ่ม HatyaiZ นะฮะวันนี้ผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัท Toyota Songkhla นะครับอยู่ถนนเพชรเกษมหาดใหญ่ในนี่เองวันนี้มีดีลจากทางโตโยต้านะครับเดี๋ยวรอติดตามมีอะไรบ้างไปครับ จากห้องรับรองลูกค้านะครับเมื่อกี้ได้กินกาแฟได้กินขนมโอ้โหอร่อยมากนะฮะเดี๋ยวจะพาไปดูสำหรับแคมเปญ Happy Deal นะครับดีลสุดใจให้สุดคุ้มเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างไปครับ ส่วนแรกนะครับเช็ครถฟรี 24 รายการครับผม ลดทันที 10% นะครับค่าอะไหล่และเคมีภัณฑ์ในงานเช็คระยะ ในส่วนของรถสุดคุ้มนะครับเปลี่ยนยาง 4 เส้นลดสูงสุด 2,000 บาท ลดคุ้มเดี่ยว 15% นะครับสำหรับการเปลี่ยนไส้กรองแอร์หรือไส้กรองอากาศ ในส่วนของรถยกเซตนะครับลดทันที 20% เมื่อเปลี่ยนชุดผ้าเบรกยกเซตครับผม พิเศษนะครับผ่อน 0% นานสูงสุด 15 เดือน และพิเศษสุดนะครับสำหรับสมาชิกชาว HatyaiZ และชาวสงขลาทุกคนนะครับผมมีโค้ดส่วนลด 100 บาทนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นโค้ดไว้ให้นะครับแคปหน้าจอเลยนะครับนำไปยื่นที่ Toyota Songkhla ทุกสาขานะครับโค้ดนี้มีส่วนลด 100 บาทนะสามารถใช้ได้จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะครับอย่าลืมมาใช้โค้ดกันเยอะๆนะฮะ Happy Deal ดีลสุขใจให้สุดคุ้มครับ